สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดหั่นหมากนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มแรกนะคะ เป็นมีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิม ด้ามนี้จะทำด้วยเขาควายเผือกนะคะ จะทำด้วยเขาควายเผือกนะคะ ด้ามนะคะ ฝักนี้จะเป็นฝักไม้นะคะ ฝักไม้แต่จะเป็นทองเหลืองถักนะคะ นี่นะคะ หุ้มปอกไว้นะคะ หุ้มฝักไว้นะคะ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิม ความยาวเก้านิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะ เฉพาะใบจะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ มีดหั่นหมากเล่มนี้ ข้างเขาแน่นหนานะคะ มวลสารแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิม นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นใบมีดที่หนานะคะ นี่นะคะ ด้ามเขาก็จะทำด้วยเขาควายเผือกนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่าน มีดหั่นหมากเล่มนี้ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้เลยนะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน อยากจะดูภาพเพิ่มเติมก็ทักมาที่ไลน์นะคะ เพื่อจะได้ส่งรูปชัดๆไปให้ดูนะคะ
เขาจะซื้อกี่เล่ม
แล้วก็อีกหนึ่งเล่มนะคะ
ว่าเล่มเดียว
เป็นมีดหั่นบากหั่นหมากเหมือนกันนะคะ ของหลวงพ่อเดิม นี่นะคะ เล่มนี้จะมีความยาวอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่หกนิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ฝักก็จะรัดด้วยเส้น เส้นไหมนะคะ
มันแบบไม่แน่ใจเราอย่าไปคาดหวัง
เส้นด้าย ด้ายอาถรรพ์นะคะ ทุกท่าน เป็นด้ายอาถรรพ์นะคะ ด้ายที่เขาลง อาถรรพ์ไว้ ลงเวทมนต์อะไรไว้ อักขระไว้นะคะ เป็นด้ายที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ได้มาหุ้มปอก หุ้ม ฝักของมีดเล่มนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นไม้เก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ เป็นมีดหั่นหมากหลวงพ่อเดิมนะคะ สีมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มวลสารแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เป็นมีดเล่มมีดนี้สวยงามนะคะ เป็นมีดเล่มหนา เป็นกระทัดรัดนะคะ สำหรับพกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ ผู้ท่านผู้หญิงก็พกได้นะคะ ผู้ชายก็พกดีนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ติดไปด้วยนะคะ ติดตัวติดรถไปด้วยนะคะ เราจะไปขึ้นเขาค้างแรมที่ไหนก็พกติดตัวไปนะคะ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพวกมนต์ดำ หรือลมเพลมพัดอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีมีดของหลวงพ่อติดตัวไปทุกแห่งหนนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ มีดหั่นหมากสองเล่มนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเดิม สวยมากๆเลยนะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ